เราจะมีจิ๊กซอว์นะคะ ซึ่งง่ายมากมีแค่4จิ๊กซอว์เท่านั้นค่ะมีแค่4ชิ้นส่วนนะคะ โดยนะคะเราจะมาตามหาผู้โชคดีกันเล่นกันทั้งหมด 3 ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดทีละจิ๊กซอว์ค่ะคุณกราฟ
ครับ
แล้วก็ให้ทายว่าแนวภาพจากมิวสิกวิดีโอเพลงอะไร
ได้ครับ
คุณกราฟจะเล่นกับเราด้วยก็ได้
ได้ครับผม
เผื่อว่าจะลืมนะ อ่ะขออนุญาตคุณกราฟเลยค่ะผู้โชคดีของเราท่านแรกนะคะ
เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะยืนประจำจุดให้เรานิดนึงสวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะชื่ออะไรคะ
ยุ้ยค่ะ
คุณยุ้ยคุณยุ้ยจ๋าติดตาม MV ของคุณกัฟไหมคะ
ค่ะ
มั่นใจว่าเราจะตอบได้ไหมอ่ะ
มั่นใจว่าตอบได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้พี่ยุ้ยตอบ
เอาพี่อยู่ครับ
ให้พี่ยุ้ยตอบนะ อ่ะเดี๋ยวเราขอจิ๊กซอว์เปิดจิ๊กซอว์ชิ้นแรกเลยค่ะเดี๋ยวเรามาทายไปด้วยกัน
เริ่มเลยครับ อ้าวเปิดเลย
เปิดแล้วค่ะ
ช่องเดียวคือรู้เลยครับ
รู้เลยเหรอคุณก็รู้แล้วคุณก็รู้แล้วคุณยุ้ยรู้ยัง
รู้เลยครับ
รู้หรือไม่รู้
เขาบอกว่าให้เปิดดู
อ๋อไม่รู้อ๋อ สรุปคุณยุ้ยรู้หรือไม่รู้ ไม่รู้คุณยุ้ยไม่รู้เราขอเปิดนะคะ
ได้ครับเปิดอีกเลยครับ
ที่สอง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  คุณยุ้ยรู้หรือยัง คุณยุ้ยก็ยังไม่รู้อ่ะ
งั้นเปิดให้หมดเลยครับ
คนข้างนอกก็ยังไม่รู้ใช่ไหมไม่มีใครรู้เลยไม่มีใครรู้เลยค่ะ
รู้ยังครับ
รู้ยังคะ
รู้ยังครับ
รู้สิ ตอบว่า
ชีวิตดีเพราะเธอเพราะมีเธอ
ชีวิต
ดีเพราะมีเธอ
ชีวิตดีเพราะเธอเป็นคำตอบที่มีเธอเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับผม
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ